หมายเลข 850 จะเป็น หัว รถจักรที่ทำขบวนตอนเย็นนะคะ 902 ค่ะ เข้ากรุงเทพ พอออกมาอย่างนี้เห็นชัดๆค่ะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี Ayutthaya เป็นขบวนรถเร็วเลขที่
ตอนนี้ทวด
109 ต้นทางจากสถานี
รถจักรไอน้ำแปซิฟิก
กรุงเทพอภิวัฒน์
เลขที่ 824 และ
ปลายทางสถานี
850 กำลังต้มน้ำค่ะ
เชียงใหม่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอรับโดยสารด้านในชานชาลาที่
เตรียมเข้ากรุงเทพในขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำ 902 เวลา
1 ขอบคุณค่ะ
4:30 ค่ะ จะออกจาก Ayutthaya
Attention please. The arriving train is a rapid train.
สำหรับรถจักรไอน้ำแปซิฟิก 2 คันนี้นะคะ ได้แก่หมายเลข 824 และ 850 ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า CX50 จะเหลือวิ่งอยู่ในบ้านเราเพียงแค่ 2 คันนี้ค่ะ จะ ออกมาทำขบวนพิเศษ 1 ปีมีแค่ 6 ครั้งเท่านั้น และวันนี้ก็ 126 ปีการรถไฟไทยค่ะ สำหรับทริปนี้ก็ออกมาที่ Ayutthaya ทำขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำ ขบวนที่ 901 แล้วก็ขากลับก็จะเป็น 902 ตอนนี้ก็มาจอดค่ะ ก็ยังมีคนขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายกับรถจักรไอน้ำค่ะ
ถ้ามันยืนได้
ไปยืนที่บอสแม่ทำหน้าปกใหม่
มันไม่ได้ขึ้นมายืน
เป็นครั้งแรกค่ะที่เห็นชัดๆแบบนี้ สำหรับรถจักรไอน้ำขบวนนี้นะคะทำขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 126 ปีการรถไฟไทยค่ะ วันที่ 26 มีนาคม 2566 ปีนี้ค่ะ ก็จะมีการจัดแสดงรถจักรไอน้ำแล้วก็มีทริปวิ่งมาที่ Ayutthaya ค่ะ จากกรุงเทพมา Ayutthaya ก็จะเป็นขบวน 901 แล้วก็ขากลับก็จะเปลี่ยนเป็นขบวน 902 ค่ะ